แม่ไปเถอะ
เดี๋ยว
สุดยอดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเบียร์เกิดอะไรขึ้น
ไม่คือหนูรักน้องชายมากอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วหนูก็แบบว่า พอพูดเรื่องเนี้ยแล้วมันเซนซิทีฟ
หนูเหนื่อยไหมช่วงนี้อ่ะพี่ถามจริง
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะคือหนูคิดว่า ชีวิตยังมีอะไรที่สนุกแล้วก็ให้เราได้ทำอีกเยอะแล้วหนูเชื่อว่ามนุษย์อะค่ะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเกลียดเรา ยังมีคนที่รักเรา
อืม
จริงๆเนี่ยเกิดเรื่องมาพี่เชื่อไหมแฟนคลับหนูว่ามาหาหนู
อืม
มาปลอบหนูพวกเขาเป็นห่วงหนูมากเพราะฉะนั้นหนูต้องมองคนพวกนั้นแหละ หนูก็ไม่คิดว่าแบบ
นั่นแหละกำลังใจของหนู
หนูจะไปมองคนเหล่านั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยหนูแค่คนคนหนึ่งที่ก็มีคนที่เรารักเช่นกัน
อืม
แล้วสิ่งที่หนูทำก็คืออยากให้ลองมองย้อนดูว่าการที่คุณมาด่าเบียร์หรือว่าการที่คุณมาคอมเมนต์
ครับ
เรื่องแย่ๆของเบียร์
อืม
แล้ว ตัวคุณอะ ไม่มีคนที่รักบ้างเหรอคุณอยากให้คนที่รักของคุณอะโดนด่าแบบนี้ไหม
อืม อ่า
เบียร์
ใช่ไหมคะนั่นแหละ
พี่เข้าใจแต่ว่าเรื่องเนี้ย คุณแม่เนี่ยแน่นอนไม่รู้ว่ารู้ข่าวไหมได้คุยอะไรกับคุณแม่บ้างไหมแม่ว่าไง
แม่ให้กำลังใจหนูเสมอค่ะนั่นคือสิ่งที่แม่หนูมีให้ เขาให้กำลังใจหนูเสมอ
แม่บอกว่าไงแม่คุยกับเบียร์ว่าไงบ้าง
คือแม่เขาอาจจะแบบว่าไม่สามารถมา control หนูได้ในทุกๆย่างก้าวของชีวิตหนูหรอก ลูกทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองมีทางเลือกเป็นของตัวเองต้องไป ล้มลุกคลุกคลานเอาเองบ้าง
ผิดถูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ผิดถูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบียร์อยากขอบคุณคุณแม่คือไม่ว่าหนูจะทำผิด แค่ไหนอ่ะ เขาก็ยังให้กำลังใจหนู และก็เขารู้อยู่แล้วว่าโอเคหนูจะได้เรียนรู้
ครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ประสบการณ์
เบียร์นี่ถือว่า
นั่นแล้วน้องชายอ่ะ
พี่ขออีกคำถามสุดท้ายนะ
อืม
นี่ถือว่าเรื่องเนี้ย ตั้งแต่โตมาเนี่ยเรื่องนี้นี่คือมรสุมลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตเบียร์เลยไหม
ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะใหญ่มากๆแต่ว่า ไม่เป็นไรก็ จะผ่านไปให้ได้ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ที่ร้องไห้อะ เป็นเรื่องเดียวที่ร้องไห้คือเรื่อง น้องอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมร้องไห้เรื่องน้อง
อ๋อหนูห่างกับน้อง10 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็รักเขาแทบจะเหมือนลูกเลยอะเพราะว่าเราห่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนยังไงดี
ครับ
เราเกิดมาเราเจอแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราก็ไม่อยากให้น้องเราอะต้องมาเจอแบบเรา เรารักเขาอะค่ะใช่เหมือน แล้วเราก็เลี้ยงเขาแบบ ส่งเงินให้เขาเรียนเขาอยากเรียนอะไรหนูก็ให้เขาเรียน
ตอนนี้น้องชาย
เขาอยากได้อะไรหนูก็ให้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
น้องชายอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ห่างเบียร์28นะน้อง18
แล้วน้องพูดให้กำลังใจเบียร์ยังไงบ้างเวลาเบียร์ท้อเวลาเบียร์แบบมีเรื่องมีราวน้องพูดยังไงกับเบียร์บ้าง
น้องไม่เคยซ้ำเติมหรืออะไรค่ะน้องมีแต่ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า อยากให้เจ้มีความสุขใช่อยากให้เจ้มีความสุขแล้วก็ อยากให้เจ้แบบ ทำมันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ